โอเคครับวันนี้ก็อยู่กับช่องรายการ SKILLS TV กันด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมา แกล้งน้องกันนะครับด้วย นี่ อันนี้ด้วยเงิน จำนวนเนี่ยครับประมาณนี้ครับ ก็จะเอาไปแบบแจกเด็กๆก็เศษตังค์นะอันนี้ก็เป็นเศษตังค์ของพี่เองนะน้องๆก็ ไม่ต้องอะไรมากเดี๋ยวตอนอื่น ผมต้องใช้ตัวช่วยก่อนก็คือเพื่อนเห็นข้อควายไหมครับนี่คือตัวช่วยของผมครับผม ผมจะไปเอา ขี้ควายครับใช่เพื่อนๆฟังไม่ผิดผมจะไปเอาขี้ควาย ไป เราก็ต้องใส่ ถุงมือกันก่อน นี่ผมจะเอาก้อนนี้เลยคัดแยกมาดีที่สุดเข้ามาตากล้อง นี่ครับ ก้อนนี้ดีสุด เหลืองเหลืองเตือนท่านผู้ชมโอเค อันนี้ก็เป็นเครื่องมือที่เราจะเอาไปแกล้งกับน้องกันนะ เดี๋ยวจะแกล้งไงเดี๋ยวไปติดตามกันไปไปกันเลย โอเคครับตอนนี้ก็อยู่ที่สถานที่จะ อันนี้ก็ผมจะอธิบายก่อนนะ ผมจะเอาเงินจะมีประมาณอย่างเงี้ยประมาณสามถ้วยผมจะเอาเงินวางไว้ตรงนี้ให้เพื่อน้องๆออกมา มารวมตัวกันใช่ไหม เสร็จตรงเนี้ยไอ้โน่ มารวมตัวกันปุ๊บผมจะเปิดปุ๊บมันก็จะแย่งจับเหรียญกัน นั่นแหละ ผมจะเอาขี้ควาย ไว้ตรงอันสุดท้ายอ่ะท่านผู้ชม และใครจะเป็นผู้โชคดีที่จะได้จับจะเอาออกก่อนครับจากการเราก็ รอเรียกรวมน้องๆมาอยู่นี่ นี่ครับ กำลังดีเลยมาดูดูดูใครที่ทนดูคลิปนี้ไม่ได้ก็กดออกเลยนะครับ นี่จะไว้อันสุดท้ายแล้วกัน นี่ โอเคครับ ก็อีกสองอันสามอันผมก็จะเอา ใส่เป็นเงินจริงนะ เงิน เงินนี่แหละครับ นี่นะครับเป็นเงินทั้งหมดที่ผมจะเอาใส่ โอเคเดี๋ยวก็ ไปเรียก พวกไอเด็กกระจอกมาก่อน พิมพ์บอกน้องๆไปแล้วให้ มารวมอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวก็สักพักคงจะมาแหละ โอเครอตอน น้องมาเลยเนาะ
Few moments later.
คลิปแจกของ
อีกแล้ว
เออน่าเชื่อกูนี่อยากได้ไหมอ่ะอยากได้ไหมอ่ะ
ฮะ
อยากได้ไหมอ่ะมึงดู
อยากได้อ่ะ
เอออยากได้ไหมอ่ะ อยากได้มึงก็ต้องเล่นเกมแค่นั้นแหละมึงรอพวกอีพีมาก่อน
พูดเมื่อไหร่พิมพ์จะมา
เออเดี๋ยวมันมา
เออก็ได้
โอเคครับตอนนี้ลูกกระจอกของผมก็มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับดูครับโอเคตอนนี้ก็
อืม อย่า
ตอนนี้ผมก็จะอธิบายกติกาให้มันฟังนะมามาฟังกติกา
แป๊บนึงเร็วกินอยู่
กก็คือมีเงินอยู่สามสิบบาท มีเงินอยู่สามสิบบาทพี่จะวางไว้ในนี้ สมมุติวางนี้สิบบาทปุ๊บ ให้พวกเองมาล้อมกลุ่มกัน ถ้าพี่เปิดปุ๊บใครหยิบได้ก็เอาไปเลยแค่นี้ ทำคลิปแจก ท้ายแล้วกัน มามา หันหลังไปทางนู้นกูจะใส่เงินกูไม่บอกจำนวนว่าอันไหนเยอะกว่ากันอันไหนน้อยกว่ากันโอเคกล้องมานี่
บ๊บบ๊บบ๊บ
ห้ามโกงนะห้ามโกงนะก็ใส่ไปห้าบาท
พี่น้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยห้ามมองเฮ้ย
ไปซื้อเอาไอ้สัตว์ หามองดิ
ห้ามมอง ห้ามมองห้ามมอง
ไอ้แก๊ปมึง พี่น้อยไป
หันมา
เออ
โอ้กินเฉย
อะไรแล้ว
มึงพร้อมแล้วป่ะ
บอกแล้ว
ได้
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่บอกมึงดูเลยอันไหนเยอะกว่ากันอ่ะอันไหนเยอะกว่ากันมึงอยากมึงจ้องไว้เลยมันมีเหรียญสิบอยู่อันหนึ่ง
เออช่างมัน
มาจะเปิดนี่ก่อนเอาอย่ามานี่เอาแบบใกล้ๆอ่ะเออเอาแบบเห็นอ่ะ เอาเห็นทั้งคนเห็นทั้งมือ มา
ไอ้แก๊ปยัง
สาม สองหนึ่ง โอ้ ยังไงวะ มาดูอันที่สองครับ
ระเวง
อันที่สองครับอย่าเข้ามาใกล้หน่อยไฟอย่ามาอย่ามาเฮ้ยสาม สอง หนึ่ง เฮ้ย
ไม่ทัน
ได้เฉยหาเว้ยมึงได้กี่บาทแล้ว
ชิบะ
เฮ้ย อันที่สาม
โอ้กู
รางวัลใหญ่ขึ้นครับ มึงไม่แย่งไงวะ
ขี้ไก่แน่เลย เอาไว้ไว้นี่กันได้
เออ แกอย่ามาโอเคตรงนั้นก็ได้ เอาใกล้ๆเออมาเข้าใกล้ๆกันเลยเออแบบมุมอ่ะ
อ่ะอันนี้นะ
เอาแบบจับได้เยอะที่สุด
เรื่องนี้ เออดูกูจับไม่ได้
สาม สองหนึ่งเอออีพีมได้
กูได้เฉยอ่ะ
อันสุดท้ายมา สิบบาทนะไม่มีเหรียญสิบอ่ะที่รู้
เล็บกูอีกแล้วโอ้
มาใกล้ๆแก้วตรงนี้เลยขอแบบ
ทำไมมันดูลึกจังวะ
จั่วๆเลย สาม สอง และใครจะเป็นผู้โชคดีที่จะได้จับ มาลุ้นกันครับผม
Run.
มันมาแล้วมันมาแล้ว หนีกันไปหมดแล้ว ตาเออ งอนเจ๊ เออฉีดน้ำใส่เจ๊เออ เรียบร้อยเรียบร้อย เป็นไงแกเป็นไง เป็นไงรู้สึกไง วันนี้ได้กี่บาทเอ้า วันนี้ได้กี่บาท
อะไรสิบบาทของพี่กัส
นี่ไงสิบบาทนี่ไงสิบบาทสีเหลืองไหมอะ สีเหลืองไหม
บอกแล้ว
อ่านี่คือรางวัลอ่าเอาไปเอาไป เอาไปอ่ะเออ
เอาไปเลยห้าบาทไปเอาไปเลยเอาไปเลย
โอเคโอเค แก้ว นี่คือตากล้องเมื่อกี้ถือกล้องหนีเลยกลัวมันเอามาแปะ ไอ้เหี้ยโอเคโอเคไหนได้กี่บาทนับไปดูดินับไปดูหน่อย
แปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
ได้สิบหกบาทนะคุณผู้ชมเออก็ดูคุ้มแค่ไหนกับการจับ ก็โอเคลุกขึ้นมา ลุกขึ้น เฮ้ยอย่าเพิ่งเล่น
เอาน้ำจุ่มลงไปเอาน้ำจุ่มลงไป
อย่าเพิ่งเล่น ลุกขึ้น
ถ้าไอ้แก๊ปเล่นอย่างนี้ใครไม่เล่นแล้ว
โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับ
เออ
ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยโอเคสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับผมครับ